สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับวันนี้ โอ้ฝนตกนะพี่น้องนะ เพิ่งกลับมาจากเอ่อ ภาคกลางครับไปซื้อโซ่มาครับไปซื้อโซ่มาพี่น้องฝนตกครับไปเจอฝนตกครับ มาประกอบรถครับวันนี้ โอ้ โอ้
ครับ
มาทำอะไรแต่เช้าครับนี่
มาดูโซ่ครับ
ผมไม่เคยเห็นโซ่นะครับ
โซ่จีนครับ
โอ้ตายแล้วนี่ครับโซ่จีนครับนี่ เชียร์โดมบอกไม่ไหวเลยครับนี่
เป็นไง แต่ว่า เอฟ ซี
ถังโซล่า
ซี่สิคนมาให้กูละคือโตจน
ให้ลิก สี่ร้อย
อย่าว่าไปหล่อนะเมื่อกี้
เออ
สลาด เจริญทรัพย์
สองพัน
นะ
สองพัน มีอยู่สามอัน
เดี๋ยว
นี่ครับอะไรได้มาครับก็
วันนี้ หมื่นหนึ่งครับ
หมดนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับพี่น้อง เยอะแยะมากมายไก่กองครับ มีโซ่มีหม้อน้ำปลาเล้าครับ กล่อง แท็กน็อตแท็กอะไรก็ เยอะแยะครับ
แล้วมาเสียวใบไหมเจียวมันจะแน่
โอ้ยเงินหมูมีเลย
ลงทุนอีกหาหมื่นครับลงทุนอีกห้าร้อยเนาะ
เออ
ตัดถึงคือเปลี่ยน บอกกับพี่
นี่ โซ่เก่าก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ ก็ เขาเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับเหลือผมกำลังเช็คครับพี่น้องวันนี้ก็ต้อง ประกอบโซ่ครับ ใส่โซ่ ถ่ายของเหลว
ซี่น้องมีขาอะไรเลย
ใส่โซ่ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะ ไม่รู้ว่าลูกน้องผม ทำอะไรไปบ้างแล้ววันนี้ ต้องเปลี่ยนซีลกรุ๊ปครับเปลี่ยนซีลกรุ๊ป roller ก็เช็คน้ำมันเรียบร้อย roller นี่ใส่ใหม่ทั้งทั้งหมดทุกลูกเลยครับสียังไม่หลุดเลยพี่น้อง ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับรถผม ใส่ใหม่ทุกลูกครับเราเลยจะได้จบครับ พวกเอ่อสายฟงสายพานลูกปืนนี่ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วแล้วนะครับเนี่ยสายพาน ใหม่หมดเลยครับ เช็คใหม่แทบทุกจุดนะครับ ลูกนี่ครับที่สำคัญเลยครับลูกปืนพัดลมพัดลมกลางนี่ครับ เอ่อถ้าไปเสียถ้าไปเสียกลางนาเนี่ยครับพัดลมเป่าเขารีบครับนี่ ลูกปืนตัวนี้นะพี่น้องนะ นี่ ถ้าไปเสียกลางนาเวลาเราเกี่ยวข้าวนะโอ้ยกินเวลาไปเป็นวันนะพี่น้อง ไม่ไหวครับไม่ไหวกินเวลานานครับ พวกตะกงตะแกรงผมก็เอ่อเอาตะแกรงลูกเบี้ยวอะไรผมจัดใหม่หมดเลยครับ โม่ใหม่หมดเลยพี่น้องจะได้จบ เวลาเรา ทำงานถึงจะไม่ต้องเอ่อ เสียจะบ่อยครับ เขาเขาลงเขารีบก็ทำใหม่ครับ กระบอกก็ เอาไปเปลี่ยนซีลครับเปลี่ยนซีลใหม่เพราะว่ากระบอกพวกนี้รั่วไม่ได้นะครับ ถ้าน้ำมันรั่วน่ะรั่วนิดหน่อยก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันจะหยดลงมาใส่สายพานครับหยดลงมาใส่สายพานปุ๊บก็เรียบร้อยครับ สายพานลื่นเกี่ยวข้าวไม่ได้ครับ นี่ ลูกรอกผมก็เปลี่ยนใหม่นะพี่น้อง ลูกรอกใหม่บูท บูทเอ่อบูทขาขาลูกรอกก็ใหม่ครับ เราต้องเอ่อเช็ครายละเอียดทุกอย่างนะครับนะเพราะว่าไม่งั้น ไม่ได้ครับไม่จบครับ ดู หัวจรวดก็แมงป่องครับ แมงป่อง ทั้งหมดเลยใบมีดตาแต่ทั้งหมดเลยครับ ใหม่ทั้งหมดเลยนะพี่น้อง เพราะว่า ผมทำรถผมชอบทำให้มันจบครับผมไม่ไม่ชอบทำแบบว่าทำไปด้วยซ่อมไปด้วยมัน เสียเวลาปีหนึ่งปีหนึ่งทำงานเดือนเดียวครับเราต้องให้มันโอเคหน่อย เช็คช่วงล่างทุกอย่างครับดู รถผมก็จะประมาณนี้ครับรถ รถบนบ้านครับ เช็คใหม่มาแล้วสายพานนี่ก็ใหม่ครับ มันคงมันเครื่อง อุตโบ เอ้ย กล้วยว่าจัน เอา ยังไงครับ นะ
ขายครับ
คุณ
ท่านนี้ขายนะครับห้าสิบ พร้อมเกี่ยวครับเป็นโซ่ใหม่
ชินของชินปุ๊บก็ซื้อมาหมดแล้วครับ
ที่นี่มันลงทุนแค่ หกหมื่นครับจริงโซ่ใหม่หกหมื่น เยอะจะมาเป็นเราเลย
โอ้ยเบิ่งสีแล้วเลยเนี่ย
เชียงทั้ง
เบิ่งสีแล้วเลยเนี่ย
ปึ้งหูจนหายเบิดนี่
อืม
พูดหน่อยว่าเลยว่าหู
เดี๋ยวมาเยี่ยมแต่เช้าแล้ววันนี้ รถรถเขาเสร็จแล้วครับเขาเลาะได้ครับเขาไปถ่าย
ลุยกำลังเปิดตู้
เขาไปถ่ายน้องพรมาครับเมื่อวาน
เปิดตู้แล้ว
รู้รู้สึกไงครับ
ฮะ
รู้สึกไงครับ
อุ้ยจวด
ยอดมากครับโอ้โห
ฉันสมัครมาพันนักสมัยสิพัน
เหลือแต่รถผมเหรอพี่น้องเอ้ย
เขาจะออกงานมันเสาร์นี่ครับ
ผมเปลี่ยนใหม่มาเลยครับ พวกลูกปืนพวกเพลา ใหม่ครับจัดใหม่ไปเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับรถผม สำหรับคันนี้ก็เหมือนที่ผมบอกครับคอคือผมก็ขึ้นมาใหม่ครับขึ้นมาใหม่ได้สี่ปีแล้วครับคอ เอ่อคอกับปากเนาะพี่น้องเนาะ คอกับปากขึ้นมาใหม่ครับ ทำชุดหน้าชุดหน้าใหม่ฝาครอบ วันนี้ก็ปีนี้ก็เปลี่ยนซี่รอบเปลี่ยนอะไร ครบครับเปลี่ยน โมเต็มครับ ปั๊ม เก่าญี่ปุ่นครับยี่สิบสามเก่าญี่ปุ่นผมไปซื้อเองกับมือครับ สั่งมาจาก รถโม่ปูนนะครับของญี่ปุ่นครับตัดลงจากรถโม่ปูนเลย ตอนไปเอา
เดี๋ยวย่อยหูดว่า
เท่วะ
โหดโคตรเบิ่งย่อยเนาะ
เท่วะ
อันนี้ซื้อตั้งแต่
จัดใหม่หมดนะครับรถปีนี้ไม่มีอะไรอาการน่าเป็นห่วงครับ อาการก็
หาเข้า
มีอยู่อย่างเดียวครับ อาการตอนนี้ ไม่มีข้าวจะเกี่ยวครับ
มันมีเขายืนสิเกี่ยวเมียไปแล้วนี่เบิ่งฝนแน่นี่
เออเอากระสันเทียนตู้ไหมวะเอา
เออ ที่แรกว่าจะไปเห็นไปเบิ่งเขามาเปิดตู้แล้วนี่ โมเต็มครับโมเต็มครับ
จัดหนักจัดเต็มเลยครับ
ที่นี่บอกเลยรถกูเองว่าขัง บอกได้มาเกี่ยว
ผมเช็คทุกจุดนะครับพวกลูกโป่งลูกปืนพวกนี้นี่คือแกะนี่อย่างนี้นี่สำสำคัญหมดครับซีนกระบงกระบอกต้องไล่หมด ปั๊มยกคอเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ตอนจะจบหน้าพอดีครับของเก่าเผาขาดครับพี่น้องนี่มาดู ของเก่าของเก่าผมตอนจะจบงานปีที่แล้วครับเสียเวลาไปหนึ่งวันครับเผาขาดครับนี่ โอ้ เผาปั๊มยกคอขาดเสียเวลาไปเลยครับพี่น้อง ไม่ไหวครับ ปีนี้ก็เลย จัดเต็มไปเลย เช็ค ชุดบนนี่เช็คทุกอย่างครับปีนี้ เหลือ ช่วงล่างก็โซ่ใหม่ แต่จะทำซองล้อนำใหม่นะพี่น้อง สองล้อนำมันสึกหน่อยนึงครับเดี๋ยวผมจะทำใหม่ ผมไม่รู้ว่าปลาเราทำอะไรให้ผมปีปีที่แล้วเพราะว่า ผมดูแล้วมันเหมือนมันวิ่งไม่ค่อยตรงอ่ะพี่น้อง ผมจะวันนี้จะแก้ไขตรงสองล้อนำเลี้ยวลมมาเป่าหนีออกหาลมมาทำความสะอาดเนี่ย ดูกระดูกกระดูกปากผมนะครับอยู่ด้านล่างใหญ่มากครับพี่น้อง ก็ปีนี้ข้าวล้มครับต้อง เอ่อเช็คระบบ พวกท่อข้าวรีบพวกตู้พวกอะไรให้ดีครับเพราะว่ามันทำงานหนักครับ ปีที่แล้วข้าวบางนะพี่น้องนะปีที่แล้ว ปีนี้ข้าวล้มลองจับสักหน่อยเนาะ นี่อันนี้มันตรงดีดิ เอ้า วันนี้นี่ต้องยังไงก็ต้องประกอบแน่นอนครับวันนี้ เพราะ เพราะ รอน้ำมันเอียงไหม เจ้าห้องมองได้มันปีกายนี่ รอน้ำมันเอียง อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะปรึกษาปลาเราก่อนครับ ประกอบวันนี้พอดีวันเสาร์มีงานเกี่ยวครับไม่รู้จะทันไหมครับอีกสองวันนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ